รมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเก็บแล้วแล้วก็ซื้อเราเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งกำนันเครื่องหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเครื่องหนึ่งผู้ซอยเครื่องหนึ่งอบตเครื่องหนึ่งเขาวัด500แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเราเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งกำนันเครื่องหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเครื่องหนึ่งผู้ซอยเครื่องหนึ่งอบตเครื่องหนึ่งเขาวัด500แบ่งครึ่ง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  เครื่องหนึ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเราเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งกำนันเครื่องหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเครื่องหนึ่งผู้ซอยเครื่องหนึ่งอบตเครื่องหนึ่งเขาวัด500ปีระยะเด้อแม่นสามนี่แม่นสามนี่ดีแท้สามใดฮักเด้อแม่โอนว่าพอได้แม่นพอได้พอสมถึงเล่นมาพอได้ผมถึงเล่นมาเด้อแม่ละโอนว่าเด้อมาแม่นเด้อมานี่มาสมคำบางคนเอานี่บ่ดีก็มาสู่นั้นเด้อสู่พักเขาปีกบางคนนี่ตั้งกันตั้งเด้อแม่คนเมืองลำสันแม่นลำสันละพะมันลำยาวลำสันละพะมันลำยาวลำนั่งงูเจียวไปบากันลำปีเด้อละแม่นลำสาแม่นลำสาผมจีลงก่อนลำนั่นเด้อคน พออย่าว่าลงส่วนเสเศร้าลำแนวฟังละผู้ลำแนวฟังละผู้ลำแนวฟังอะไรหาไปเห็นจนละกูฟังเด้อแม่นบ่ท่านแม่นบ่ท่านพอแต่ไหนแต่ฟังเมาลำตัวนี้ได้ฟังคำใหม่คำใหม่เด้อดุงดือดือดุงดือเด้อเด้อดุงดือ ร้อนร้อนร้อนจริงๆนะจ๊ะวันนี้ขยะคาร้อนคาร้อนในใจแป้งตางูร้อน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 จริงๆนะจ๊ะวันนี้ขยะคาร้อนคาร้อนในใจแป้งตางูเย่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  กดสู้อะไรกับของนะครับเอาเลี้ยงเช่นเจ้าภาพของเฮาละเด้อครับป่านนี้นะครับเนาะด้านบนเวทีเบิดสุขุสุคนขออนุญาตพี่น้องผู้ฟ้อนผู้มวลผู้ฟังหลองฟังล่ำจากฟังจากข้าวแล้วเดี๋ยวผ้าเลงเลยป่านเนี่ยเพราะว่าอากาศก็บ่เป็นใจปานไหนดอกฟังเบิ่งเบิดกระได ครับ ครับผม เอาห้องน้ำห้องทาแต่ว่าจะไปเหี่ยวขางรถหมอลำเด้อ ผู้ที่ไปเหี่ยวก็ได้โซ่เฟือบ่ได้นอน ครับผมเป็นน้องแย่มกันได้กันทุกคน โอ้ยเจ้าพ่อปาโทษครับผม เหมือนปัญหาเราตีแม่ ปาโต ก็ต้องไปแต่เชื่อเราเนี่ยเห็นมากระไดเดี๋ยวลูกเจ้าให้ดอก ครับ ครับผมนางสักวันนะแม่เด้อเดี๋ยวสักครู่สักครู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับแล้วครับผู้สาธุขอบคุณ
ป้า
ผู้ใดก่อนครับ
เอาละ ตีสอง
ไปใจเนาะพอเอวัสดุก็สร้างครับทางคณะเจ้าภาพเรียนเชิญนะครับเด้อ เฒ่าแก่เอของเฮา มาบนเวทีนำคณะเจ้าภาพเนาะว่าซั่นว่า
ใส่ยาแดงคือบ่เห็นไปทางใด
ครับผมเอาช่วงนี้ขออนุญาต นะครับเนาะตั้งจิตตั้งใจนะครับในพิธีช่วงนี้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็น พิธีสำคัญผู้ใดปวดแขนปวดขาก็นั่งสั่นเทิงน้ำหลวงก็ได้แล้วแม่เด้อ นั่งทั้งทีก็ได้
ได้ล่ะ เพิ่น ได้แม่สี แม่สีเพิ่นบ้านมาก นั่นเด้เพิ่นบ่เมียบ่นั่นเด้
พร้อมหน้าพร้อมตากันสุขุสุขคนครับ
บ่แล้วมีแต่ข่อยกับทุกคนแหละ
พร้อมจิตพร้อมใจกันสุขุสุขคน ลูกเต้าลูกหลานคุณพ่อหันมาเที่ยวที่บ้านของเฮาเนาะแม่เนาะโอ้ยดีอกดีใจ
บอกเพิ่นนะบอกเพิ่นไป บอกเพิ่นนะบอกเพิ่นนะมันมีปัญหาอยู่นี่อย่างเมียน่ะ
จุดธูปจุดเทียนขึ้นเด้อครับผม ลูกหลานของเฮาจุดธูปจุดเทียนขึ้น จุดเทียนเล่มหนึ่งเด้อธูปถือเอาผู้ละดอกผู้ละดอกเด้อครับผม ไปพาสัมมาคารวะดวงวิญญาณอีพ่อของเฮา พ่อหันมาเกี่ยวผู้บ้านของเฮาเนาะเจ้าภาพของเฮาวัดสุขุสุขคนคิดฮอดคิดถึงเนาะคุณแม่คิดฮอดคิดถึงอีพ่อของเฮา จากไปแล้วก็บ่มีวันสิหวนกลับ มาเมื่อนี้เหลือแต่ลูกตายเหลือไว้แต่คุณงามความดีให้ลูกเต้าลูกหลานได้คิดฮอดคิดถึง แต่สิตั้งใจขอเฮายังมีชีวิตอยู่ก็จะได้สร้างคุณความดีให้ลูกหลานเฮาคุณแม่ญาติพี่น้องจะได้มาเห็นมาหอ
ลูกชายเราอยากเมื่ออยู่หั่น
มาร่วมการร่วมงานในบ้าน
แล้วลงไปบอกแล้วนั่นน่ะลูกชายเรายืนอยู่แม่ยายต้อย
หลายคนเนาะมากหน้าหลายตา
อันนี้เขาอยู่หั่นแม่ เขาสิหากันเอาดอก
เมื่อนี้ทั้งหมอลำหมอลำก็มีการถ่ายทำนะครับถ่ายทำบันทึกวิดีโอลง YouTube นะครับแล้วก็ไลฟ์สดทาง
ลาแล้วค่ะ จะเลิกแล้วนะคะ
เพจ Facebook
ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้ว
นะครับ ถ่ายทอดในทาง โทรทัศน์นะครับใน
มาไหน
จากนั้น
คนทยอยกลับแล้วนะคะ ทยอยทยอย เรามาที่รถเรานะคะ ตอนนี้เลิกแล้ว แม่ติ๋มมาสวนมาเที่ยวงานนะคะมันนี่ก็คือ เอาขึ้นไปได้ค่ะ บ่ออกมานี่วะ
เพิ่นบอกมานี่ล่ะอย่าเข้าไปเถอะเพิ่นบอกมานี่ยืนบ่เออว่าต้องเข้าไปก็ได้ดอก
เจ้าว่าประตูเขาเจ้าปิดไว้บ่โอ้เขาเจ้าปิดรักษาความสงบ
ปิดประตูกันเพิ่นบ่ เรียนเด้อนี่
ตัวโรงเรียน
เขายังบ่ได้ครบเวลาแหมเขาเลยได้จ่ายไปเขาเลยถ่ายเบื้องหลังกันเถอะ
ฮะ เจ้าไลฟ์สดบ่
แล้วบ่ถ่าย YouTube
โอ้ก็ถ่าย YouTube ละ
มันยังบ่ครบคนก็เลยให้มันได้มัน
เจ้าเอายาวเท่าไหร่
แปด
ของข้อยพกแปดก็มีเจ็ดก็มี
เออจังซั่นล่ะ
ได้เท่าไรก็เอาแต่ว่าให้เกินห้าขึ้น
แม่น